สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกันกัน Channel นะคะตอนนี้เราก็กำลังนะคะอยู่ที่ Mini Murrah Farm ค่ะ นี่นะคะคือที่ให้อาหารกระต่ายค่ะ
อ่ะกระต่าย ค่ะ
นี่นะคะกระต่ายสวยมากเลย
ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงเวลาทำอะไรคะ
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่าโกโก
นี่นะคะแล้วก็จะถึงแล้วนะคะ
้ ค่ะ
อเนกประสงค์นะคะ แป้งตัวนี้จะไว้ใช้โรยพื้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งโดของเรานะคะ ติดไม้ติดพื้น ขั้นตอนแรกหยิบแป้งอันนี้ค่ะ1กำมือโรยตรงบริเวณที่เราจะทำค่ะ แล้วใช้มือเกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นนะคะให้น้องปั้นแป้งโดนี้นะคะ เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอลห้ามฉีกห้ามขยำนะคะ ปั้นเบาๆกับมือให้เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอลค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องใช้ฝ่ามือกดลงไปให้แบน กลับด้านแป้ง1รอบค่ะ แล้วก็ใช้ไม้กลิ้งกลิ้งเลย กลิ้งขึ้นลงให้สุดพลิกกลับด้านบ่อยๆ ระวังแป้งร่วงตกไปฝั่งโน้นนะคะ
อ่า นั่นแหละกลิ้งเลย
หยิบแป้งในนี้ค่ะ โรยให้ทั่วแป้งเลย แล้วถู ทำแบบนี้2ด้านค่ะ อีกด้านหนึ่ง อีก โอเค
นั่นแหละ เอาเลย บี้ๆเลย อยากได้ พิซซ่าใหญ่ขนาดไหน นั่นแหละ เอาเลย ถูถูถู อ่ะ ทำเลย ขึ้นลงขึ้นลง
โอ้
นี่มาจะบอก อ่ะ ทำอย่างนี้นะ อ่ะ จับนี้แล้วก็ถูไปถูมา นี่คลึงตรงปลายๆตรงนี้คลึงตรงปลายๆใช่ เอากลับด้านหน่อย จับ จับตรงนี้ลูก เนี่ย ถูขยี้ขยี้ ถูขยี้ให้มันเป็นแผ่น โอ้ยโอ้ย อ่ะ ทางนี้บ้าง ทางไหนที่มัน อ่ะ กลับด้าน ใช่ อ่ะ ขยี้ อ่ะ ถูให้มันแบบ หนูอยากได้แผ่นใหญ่ขนาดไหนอ่ะ ใช่ อ่ะ เอาเลย นี่ตรงที่มันหนาๆไม่เท่ากัน ไหนดูสิ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงไหนหนารีดไปเลย
นะตรงไหน นี่ฝั่งนี้ยังหนาอ่ะโอ้
เยอะ
ริมนี้ยังหนาอยู่เลยริมนี้หนูจับ นี่เดี๋ยวนะตรงไหนที่มันเราก็ขยี้ตรงที่มันหนาๆแผ่นหนูทำไมไม่ค่อยกลมเลย
ข้างบนล็อกเหรอคะ
ไม่ได้ล็อกแต่ว่ามันยังไม่มีใครเลยค่ะก็ 6 โมงกว่าแล้วค่ะ
หนูทำ ขยับกลับด้าน
เขาจะมาใช่ไหม
มีค่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะอยู่ข้างบน
กลับด้านหน่อยกลับด้านหน่อย
มาดูพัดลมเล่นหน่อยไหมลูก
ขวัญอยู่ไหนลูกค้าเขาบอกว่าข้างบนไม่มีคนอ่ะ
เย้พิซซ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่จำเป็นต้องกลม
ไม่ อ๋อ กลับ
ขอให้บางพอ
อ๋อนี่ไงริมนี้ยังหนาอยู่นะคะ โอเค กลับหน่อยไหม
เนี่ยตรงนี้ยังหนาอยู่เลย
อันนี้คือได้ทำแป้งเองไงเนี่ยเฮ้ย
อ่ะยิงต่อเลย ฝั่งนี้ยังหนามากอยู่เลย ยืดออกทุกมุมเลยค่ะ ยืดแบบนั้นทุกมุมเลย
หนูเอาขยับไปตรงแป้งหน่อยสิลูกขยับไปหน่อย โอเค
ทำแบบนี้ทุกมุมเลย ถูกต้องค่ะ
มุมหนาๆหน่อยลูก มุมหนายังไม่ถูเลยลูกมุมหนาๆเอาหมุนหน่อยหมุนหมุนได้
นี่ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างนิดนึง
กลับหน่อยกลับหน่อย ตรงนี้ <laughs> มุมข้างบนบนน่ะลูกหนาอยู่เลย โอเค อ๋อเราจะเหลือขอบพิซซ่าไว้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าถ้าเราทาเต็มแผ่นอะค่ะมันจะไหม้
โอ้ โอ้เห็นไหมที่เราทำเองเราทาเต็มแผ่นไงใช่ไหมขอบข้างนอกไหม้เลยใช่ไหมคะอ๋อโอเคโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเว้นไว้เนี่ยเราก็จับได้ด้วยไม่มือไม่เปิดซอส
อ๋อ จะได้กลับไปทำเองด้วยเนาะ
โอเคเอาช้อนใส่นี่เลยค่ะเสร็จแล้วน้องหยิบแฮมเห็ดสับปะรดวางลงไปค่ะปูแฮมลงไปข้างล่างก่อนเลย
ตกแต่งเล ย ฝีมือตัวเองต้องกินด้วยนะคะ
มันซ้อนกันก็แกะได้นะลูก
ป๊าป๊านี่คือพิซซ่าฝีมือหนูเดี๋ยวหนูจะกินให้ดู
เหลือให้ป๊าป๊าสักหนึ่งชิ้นไหมให้ป๊าป๊าได้ชิมพิซซ่าฝีมือลูกเลย
อร่อย
ฟินมากเลย
อร่อยยิ่งกว่าเราไปซื้ออีก
Enjoy eating นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำอะไรคะ
ไปทำสบู่ค่ะ
ไปเลย let's go ตอนนี้น้องกันอยู่ในขั้นตอนอะไรคะ ผสมส
ผสมสีสีบู่ค่ะ
ชอบสีขนาดไหนผสมเองเลย
ขออีกหนึ่ง
อีกนิด
ใช่ไหม
บีบหน่อยค่ะ คน
ต้องขนาดไหนคะป้า
หนูเทไปแค่ท่วมอุปกรณ์อ่ะ แล้วเดี๋ยวหนูทำอีกชั้นหนึ่ง โอเคแล้วเดี๋ยวหนู ใส่
ค่ะสบู่ของน้องกัน
เสร็จแล้วไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ DIY soap นะคะ
สบู่ DIY soap โอเค
ว้าย ตก
เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะคะเขาแถมถุงมาด้วยนะ
น่ารักมากๆเลย
นี่แล้วก็ใส่
ขอละ ค่ะ ไข่เค็ม โกโก้ไปฝากป้าค่ะ อยู่ที่ ไปเลยเข้าไปเลย น้องกันกำลังจะไปเก็บไข่เป็ดค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เป็ดไปทานอาหารนะคะ เราจะมาเก็บไข่เป็ดกัน ว้าว กี่ฟองคะ
10 ฟอง
วางก่อนนะวางลงดีๆเดี๋ยวแตก กันกำลังเก็บไข่เป็ดค่ะ นี่น้องกันกำลังล้างทำความสะอาดไข่เป็ดค่ะ
น้องเอาสบู่ไหม เอาสบู่
ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคไม่ต้องเยอะ ถูรอบๆเลยค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วย ร้อนไหมคะ
ถอดถอด
ถอดให้หน่อยค่ะ ล้างให้ทั่ว ค่อยๆวางไป
โอ้ไข่เหมือน ไข่เป็ด เอาไข่เป็ดมาหุ้ม
ปั้นพอประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
อย่ากดแรงนะคะไอ้ที่แข็งๆคือเกลือนะคะ
อ๋อ หนูอย่ากดแรงนะคะลูกหนูอาจจะขยำจนไข่แตกได้เลยนะคะ
ค่ะ
มือหนูอ่ะ
หนูปิดให้มิด
ค่ะ ปิดให้มิด
อ่ะ
คลุก ให้ทั่ว ให้ทั่วไม่ให้เห็นสีขาวเลยนะคะ จนทั่ว ทั่วไหมคะ โอเค แล้วก็นำมาใส่ ในกล่องถุงเราอ่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ วางเข้าไปค่อยๆถนอมหน่อย ลูกต่อไป
กำลังกันนะหนักมากเลย
โอเค เสร็จแล้ว
หัวหนักหนัก
อันผู้หลงรักกระต่ายนะคะกำลังให้น้องๆอยู่ น้องกันคะ น้องกันเซฮายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
Say hi เพื่อน
นี่ไงตัวที่รออยู่เนี่ย
ตัวเอง
โอเค น่ารักมากเลยค่ะว่าเขากัดเห็นไหมเขาไม่มักเยอะ ป้อนเขาหน่อย ตัวนี้ก็โซ นี่ของน้องกันเริ่มเป็นแล้วนะคะ ของน้องกันเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะเป็นไอศครีมแล้ว นี่ไง เริ่มเป็นแล้วค่ะ อ่ะ อีกนิดนึง อ่ะพี่ให้พี่อันนี้ให้นิดนึง
อันนี้ชิมได้นะคะอันนี้เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
ชิมได้นะ
ขอชิมหน่อย
ได้ อันนี้เสร็จแล้ว
อ๋ออาชิมขอตักชิมได้เลยใช่ไหมคะ
อนุญาตเปิด
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
โอเค อ่ะ
ชิมแล้วหนูก็รีบใส่แมสเลย
เป็นไง
อร่อยไหมคะ อ่ะทีนี้หนูก็ถ้าเกิดหนูยังไม่ทาน
ไอติมฝีมือน้องกันอ่ะน้องกันชิมก่อน นี่นะคะ ฝีมือน้องกันทำเอง คำเล็กๆไม่ต้องใหญ่นะ เดี๋ยวปวดหัว
อืม
อืม รสอะไรนะคะ
วันนี้ล่ะ
วานิลา โอเคเลย ทานไอศครีมฝีมือตัวเองก่อนนะคะ เป็นไงคะ
อร่อย อันนี้เราไปกินที่ร้านแบบว่าพวกร้านอาหาร
ไอศครีม homemade ไงที่เขาเรียก อันนี้ก็ homemade นะ เพราะเธอทำเอง ใช่ปะภูมิใจในฝีมือตัวเองไหมคะ ไม่ภูมิ
มาก
อ๋อ มากนี่คือภูมิใจหรือไม่ภูมิใจคะ
มากมาก
มากมากนี่คืออะไรคะ
นี่คือมากมากตรงนี้มากมาก
ภูมิใจ ทานเลย อร่อยไหม อยากให้ทุกคนได้ชิมฝีมือน้องกันจัง อร่อยจริงๆค่ะ แต่หมาม่าทานเยอะไม่ได้นะคะ
พอได้มา
หมาม่าชอบปวดไมเกรน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ